คนนี้ใคร โอ้ แปลว่าเป็นนักสะสมรุ่นเก่าแน่เลย ใช่ไหมฮะ เฮียมานั่งในได้ครับ เปิดเปิดประตูให้ นี่นี่เข้าทางนี้ครับเข้าทาง อ๋อคนนี้เป็นเหมือนนักสะสมรุ่นเก่าเป็นพระแท้แบบ สไตล์ใส่กล่องสวัสดีครับสวัสดีครับ คืออันนี้น่าจะเป็นแบบนักสะสมรุ่นเก่าเลย เพราะว่าพระสไตล์ชอบใส่ตลับพุก ใช่ไหม เนี่ยตลับโบราณตลับพุกแบบเนี้ย มีหลักๆไหมฮะ อ่า
นี่
อ่าผมดูนะ
ต้องมาอีกเที่ยว
ต้องมาอีกเที่ยวหนึ่งวันนี้เอามาลองก่อนใช่ไหม โอ้โหนี่มาจากนครสวรรค์เหรอครับเนี่ยมีแต่หลวงพ่อเดิม
ไม่ โดนในต้อยกระทืบอ่ะ
อย่าไปพูดถึงคนอื่นครับ <laughs> กระทืบแปลว่าอะไรอ่ะ คือคือพระของเฮียเนี่ยส่วนใหญ่ผมเห็นสไตล์รุ่นเก่าแน่นอนเพราะว่า คนรุ่นเก่าจะชอบใส่ตลับพุก เนี่ยทรงตลับพุก ไว้นานแล้วใช่ไหมฮะ อย่างเงี้ยองค์เท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่รู้เท่าไหร่เพราะไม่เคย
ตอนนี้อยู่หลักหลายๆหมื่น
ไม่ถึงแสน
ไม่ได้แล้วฮะ ช่วงนี้ราคาลงหมดเลย นะองค์นี้เขาเป็นรอยหมดเลย เนี่ยองค์นี้เท่าไหร่ครับ แต่ดูน่าจะมีเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตดูกล่องนี้หน่อยนะ
เจ๊ทั้งนั้น
เก๊ทั้งนั้น อ้าวนึกว่าเอาทีเด็ดมาคือเอาองค์เก๊มาหมดเลย เก๊ทั้งนั้นแปลว่าอะไรอ่ะ เช่าสมัยก่อน โอ้โหนี่ห้อยเต็มคอเลยเนี่ย ต้องแกะดูอ่ะอันนี้เป็นล้างอะไรมาเนี่ย ตรงนี้ตั้งไว้กี่บาทฮะ เดี๋ยวแกะดูหน่อย
หลายบาท
ประมาณเท่าไหร่ครับไม่เป็นไรครับบอกได้เดี๋ยวเผื่อผมมีกำลังทรัพย์ไหวผมก็ลุย เท่าไหร่เนี่ยอยากปล่อยเท่าไหร่ครับ
ขอไว้ใช้ก่อน
เอ้า นึกว่าจะปล่อย สรุปองค์นั้นไม่ได้ปล่อยนะเฮียปล่อยไหมห้องเงินใช่ปล่อยไหม
หลวงพ่อเงินเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวแกะดูอยากแกะ ตรงนี้มันนี่ต้องต้อง ต้องล้างอะไรมา แต่ดูแล้วไม่น่าจะนะแต่เดี๋ยวต้องอาจจะเทียบตำรับตำราหน่อย นี่องค์เท่าไหร่อ่ะ
เอาเจ็ดหมื่นนะ
อันไหนเจ็ดหมื่นครับ นี่เจ็ดหมื่นแล้วนี่นี่เท่าไหร่ฮะ
แสนนึง
นี่แสนหนึ่งเจ็ดหมื่น เฮียห้อยอะไรอ่ะเฮียน่าจะห้อย พระหล่อพระปั๊มแน่เลย
ค่อย ของใหม่
ของใหม่ ห้องเงินนี่นะของใหม่ ไหนเป็นบล็อกไหนอ่ะ เฮีย นักเล่นรุ่นเก่าตัวจริง อ๋ออันนี้ไม่ใช่รุ่นที่นิยม
แต่เอาที่วัดนะ
แต่ที่วัดนะ อ๋อแต่องค์หลงองค์รูปหล่อไม่ได้ขายใช่ไหมฮะ
ครับ ดีมากเนี่ย
เนื้อขาวอ่ะพระตลับพระไอ้กรอบแพงกว่าพระแล้วตอนนี้ นี่ไม่สวย ผมจะเช่าเฮียได้แล้วเนี่ย พระเขาไม่สวยเพราะไม่สวยผมไม่กล้าต่อ
อะไร
จัมโบ้สอง อ๋อโอเคมัน อืม แต่ละองค์ของเฮียนี่ดูลำบากมากเลยนะ ไม่เป็นไรแต่นั่งไล่ไล่ดูดูลำบาก
ต้อยเมืองโดน ถึงได้พูดก็ค่อย
อืม คือตอนนี้ดูไม่ค่อยจะถูกใจอ่ะ ดู คือพระไปทำอะไรมามาผมบอกไม่ถูก เป็นเนี้ยแท้แน่แต่เป็นหลัง หลังเรียบ ตอนนี้ราคาตกหมดอะ แต่ผมว่าเฮียต้องมีหลักๆนะ
ไม่เก๊หมด
ดูลำบากหมดเลยมีสององค์เนี้ย เขาไม่รู้ไปทำอะไรมา เพี้ยนไปหมดเลยแต่งแบบเพี้ยนไปหมดเลย ชุดนี้เป็นรุ่นเก่าจริงๆแล้วตอนนี้ราคามันตกหมดอะ ราคาสู้เฮียไม่ไหว แต่อยากดูองค์หลวงพ่อเงินองค์รูปหล่อนะแต่เฮียไม่ได้ปล่อย เออเดี๋ยวเดี๋ยวใหญ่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 ไปดูเฮียเข้ามาปะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้ เผื่อสององค์เนี้ยเพื่อนผมชอบเผื่อเขาดูชอบเขาจะได้เช่าจากเฮียเฮียลองนั่งตรงนี้ก่อนนั่งหลบตรงนี้ก่อนก็ได้จะได้ไม่ไม่ไม่ผ่านนี่นะครับ เผื่อบางทีเขาดูชอบ อันนี้ผมเช่าสี่พัน องค์สุดท้ายจริงๆเกือบจะไม่ได้ตังค์แล้วป้า เอา มาจากร้อยเอ็ดได้สี่พันแล้วได้ ได้ค่าเครื่องบินแล้วไม่ได้ค่ารถละ ฮะ อะไรห้าพัน โอ้โห นั่งรถทัวร์ไปกลับห้าพัน เอา นั่นนั่นกลายเป็นความผิดกูอีกแล้ว สรุปนี่คือผมผิดใช่ไหมครับเนี่ย อันนี้กลายเป็นความผิดของผมซะละ ตามผมยี่สิบปี โอ้ ย้ายอยู่ร้อยเอ็ดแฟนเสีย โอ้อันนี้ผมต้องกลับมาดูอีกรอบหนึ่งเลย ผมเลยต้องอะไรของยายมาดูอีกรอบหนึ่งไอ้ที่ส่งกลับไปแล้วเอามาดูอีกรอบหนึ่งโอ้โหนี่ โอ้โหนี่กดดันมากเลย กดดันจริงๆ ผมว่าค่ารถมาห้าพันค่ากินค่าเที่ยวห้าพัน ผมให้ไปสี่พันรู้สึกว่ากดดันไงไม่รู้เลยผมต้องหาอะไรอีกเลยเนี่ย โอ้โหป้าเขากดดันผมจริงๆ นี่ถ้าดีนะผมถามแค่ค่ารถนะถ้าผมถามเรื่องว่าป้าเขามีหนี้เท่าไหร่นี่ผมซวยเลยนะ ผมต้องไม่ถามเลยนะห้ามถามเลย เอาอีกแล้วเอานี่มาเป็น เอฟ ซี หกปีเอาตายแล้วกู ชีวิต อ่าเอาแล้วผิดที่กูอีกแล้ว ไม่ได้เช่าว่าผิดที่ผมอีกโอ้โหชีวิต อ่ะ เอาละค่าน้ำมันอีกแล้ว